ว่ามีความกาแฟมีความแบบว่าโกโก้นะคะผสมอยู่ในครีมกาแฟตัวนี้เลยนะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะเน่ก็จะมาแชร์เมนู DALGONA mocha ค่ะทีนี้ DALGONA mocha เดี๋ยววันนี้เราจะทำแบบ2แบบนะคะเดี๋ยวเรามาตามดูกันเลยค่ะก็แบบแรกนะคะเราจะเตรียมทำเจ้าตัวครีมกาแฟกันก่อนนะคะก็เหมือนเดิมเลยค่ะก็คือเดี๋ยวเราจะใช้เป็นกาแฟสำเร็จรูปนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะต่ออัตราส่วนต่อน้ำตาลทรายขาวนะคะแล้วก็ต่อน้ำร้อนนะคะก็คือ1ต่อ1ต่อ1นะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนี้จะลองทำเป็นแบบ3ช้อนเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบมอคค่า2แบบค่ะ เริ่มต้นนะคะก็ตักกาแฟ3ช้อนนะคะ น้ำตาลทราย3ช้อน ร้อน3ช้อน ถ้าที่บ้านไหนมีเครื่องปั่นมือถือไฟฟ้าแบบนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะถ้าไม่มีก็ใช้เป็น ที่ตีไข่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปั่นเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดู มอคค่าเย็นแบบแรกนะคะแบบแรกนะคะก็คือว่าเดี๋ยวเราจะทำน้ำโกโก้นะคะน้ำโกโก้ถ้าหากว่า สูตรอันนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้จะทำเป็นแบบหวานปกตินะคะน้ำโกโก้นะคะเดี๋ยวเราก็คือจะทำ เป็นสูตรแบบโกโก้ให้หวานน้อยนะคะแล้วก็มีความมันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้จะใส่น้ำร้อนมาที่2ออนซ์ค่ะ เสร็จแล้วผงโกโก้1ช้อนค่ะ อันนี้เราใช้เป็นโกโก้ของ Oriental Coffee นะคะ เป็นผงโกโก้ 100% ค่ะ ใส่มาเลยนะคะ 1ช้อน ถ้าใครอยากได้มอคค่าที่เป็นแบบหวานน้อยๆนะคะ ก็คือขั้นตอนนี้เดี๋ยวเติมนมสดอย่างเดียวได้เลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะทำเป็นแบบหวานให้หวานกำลังดีนะคะ เพราะฉะนั้นในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีตัวนมผสมนะคะ นมผสมก็คือเป็นนมข้นหวานข้นจืดนะคะ มาผสมกันเอาไว้ค่ะ นมข้นหวาน2กระป๋องบวกนมข้นจืด1กระป๋องนะคะ เราจะใส่กันอยู่ที่แค่1ออนค่ะ ก็ใส่นมผสมนะคะ1ออน นี่นะคะ1ออนค่ะ พอนมผสมเสร็จแล้วเราก็จะเติมนมสดค่ะ นมสดนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมมาที่2ออนนะคะ นี่นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ เราก็คนเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ เทลงในแก้วได้เลยค่ะ ใส่น้ำแข็งไม่ต้องเต็มแก้วนะคะ แล้วเราก็ ตัก ตัว โอเคค่ะ ดัลโกน่ามอคค่านะคะ แก้วแรกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ แก้วที่2 เดี๋ยวเราจะทำยังไงนะคะ กาแฟที่มีอยู่นะคะ อันนี้คือเราได้มาเป็นดัลโกน่าคอฟฟี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราก็คือจะเอา โกโก้ค่ะ เอาผงโกโก้นะคะ เอามาใส่ได้เลยค่ะ โกโก้จะใส่มาแค่ประมาณครึ่งช้อนตวงนะคะ หรือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงมาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ปั่นต่อเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้พอมาเป็นมอคค่าแบบที่2นะคะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนี้จะใส่นมสดนะคะ อย่างเดียวเลยค่ะ เราก็ใส่นมสดมานะคะ ประมาณ 5 ออน ใส่เลยนะคะ อันนี้3อันนี้2เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งเติมไม่ต้องเต็มแก้วนะคะ แล้วเราก็ ตอนนี้เราได้เป็นดัลโกน่ามอคค่าเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่ามีกาแฟกับโกโก้ผสมอยู่ด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักเติมลงไปได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ดัลโกน่ามอคค่าค่ะโรยผงโกโก้อีกนิดนึง โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเสิร์ฟนะคะ หาหลอดเก๋ๆนิดนึงก็ได้นะคะ ชิมแก้วแรกก่อนนะคะ คือถ้าพอเราได้โกโก้ข้างล่างนะคะ ก็จะได้ความแบบเหมือนโกโก้เข้มข้นเลยค่ะ เป็นโกโก้เย็นเข้มข้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็มา คือได้กาแฟที่แบบว่าหวานเข้มมากเลยอะถ้าเรามาผสมกัน อร่อย อุ้ยทำไม่ยากด้วยอะ เดี๋ยวมาดูแก้วนี้นะคะ เราชิมตัว ดัลโกน่ามอคค่ากันดีกว่า ดีอ่ะ ก็คือเขาจะมีความแบบว่ามีความกาแฟ มีความแบบว่าโกโก้นะคะ ผสมอยู่ในครีมกาแฟตัวนี้เลยนะคะ ก็ถ้ายังไงนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะ เราก็เอาดัลโกน่าคอฟฟี่เนี่ยค่ะมา แปรรูปนะคะ มาได้เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็คือเนี่ยเรียกว่าเป็นดัลโกน่ามอคค่านะคะ ก็มีการเสิร์ฟได้2แบบค่ะ ไปลองเลือกดูเลยนะคะว่า อยากจะเสิร์ฟกันแบบไหนค่ะ แล้วก็ถ้ายังไงแล้วลองทำแล้วชอบไม่ชอบนะคะ ก็คอมเมนต์มานะคะ แล้วก็หรืออยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรก็ยินดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ อยากจะมีคำถามอะไรก็ได้เหมือนกันค่ะ คอมเมนต์มาข้างล่างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee นะคะกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ด้วยค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะสำหรับคลิปวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ สมมติว่าถ้าถ่ายรูปอย่างนี้ได้ไหม